โอ้ อากาศก็ฮ้อน เผาหน่อไม้ก็ฮ้อนอีกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดว่างๆ มาซอยเผาหน่อไม้แหน่ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮาครับ ว่างจากเวียกจากงานหน่อยก็ไปหาแนวมาเก็บไว้กินครับ เผาหน่อไม้แล้วก็เอาไปเหลา เอาไปแต่ง แล้วก็ใส่ถุงต้มเก็บไว้กินข้ามเดือนข้ามปีไปครับ ยามบ่มีครับ เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ คนบ้านเฮา อันใดบ่พอซื้อก็บ่ต้องซื้อ อันใดพอขอก็ขอเอา
ว่าซั่นติ
เออ ว่าซั่นติ เพื่อ
เป็นกอง เป็นกอง มีแขกพิเศษมาช่วย
สองเตาเลยครับ มื้อนี้สองเตา
โอ้ย น้ำเข้ากัน
ใช้เวลาว่างปิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ส่วนคุณยายก็เหลาเห็ดหน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ งามๆ เอาหน่อพอดีพอดี ที่มันยาวๆ หน่อย เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ จะเอาไปเหลา
แล้ว อยากหิวน้ำ
เฮ้ย ดูดิเลย
ว่าแต่
มาแล้ว
เผาหน่อไม้ครับ เผาหน่อไม้ครับ ไปหามาจากภูครับ พู้นครับ ไปแต่เช้ามืดถึงกลับมาแล้วก็มาเผา
ให้
เผาแล้วก็ไปปอก ไปแต่ง ไปเหลา ไปทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถุง เอาไปต้มอีก แล้วก็เอาไปห้อยเก็บไว้กินนานๆ เอาไปฝากพี่ฝากน้อง ญาติทางไกลๆ ที่เพิ่นบ่มีกินคือเฮา ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนแล้วก็มานั่งเผาหน่อไม้ฮ้อนๆ อีก จะประมาณนี้ครับ ปิ้น ให้มันอบดีๆ ให้ โอ้ย บัดยามเฮาไปปอกเปลือกแล้วสีเหลือง เหลืองเออเห่อเลยยามปอกเปลือก เผาให้มันได้ที่ครับ บ่ต้องให้มันไหม้ครับ ให้มัน เฮามือบีบเบิ่งนุ่มๆ เฮาก็เอาเลย อันนี้เผาแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ อันที่เผาแล้วปอกออกมาครับ นี่สีเหลืองจังซี่ครับ ปอกออกมาแล้วสีเหลืองสิครับ นี่ฮะ แล้วเฮาก็จะเอาไปแต่ง ไปเหลาแต่งให้งามๆ แล้วก็เอาไปตัดท่อน แล้วก็ใส่ถุงครับ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งอีกครับ นึ่งแล้วเก็บไว้กินได้ข้ามปีข้ามเดือนเลยครับ เอาไปฝากพี่ฝากน้องก็ได้ต่างจังหวัดนะนี่ พอเผาแล้วครับปอกออกมามันสีเหลืองสีงามสิครับ แล้วก็เอาไปแต่ง นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อนี่ บ่ค่อยเหลืองมันแน่นอน นี่ครับ จังซี่ครับ เหลืองๆ สิครับ งามบ่ครับ สวัสดีนะครับ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ทักทายได้ครับ ฮ้อน สวัสดีครับ เข้ามาใหม่ครับ นี่แหละครับ เฮาเผาแล้วเฮาก็เอามาปอกครับ ปอกแล้วก็สีเหลืองสิครับ แล้วก็เอาไปแต่งใส่ถุงครับ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งอีกครับ นึ่งแล้วก็เอาไปห้อยเก็บไว้กินข้ามปีครับ บ่แกะก็บ่เสียครับ นี่ครับ นี่ฮะ สีเหลืองเสียครับ เหลืองสวยๆ เสียครับ เอาไปเหลาไปแต่งแล้วก็ใส่ถุงเอาไปนึ่งอีก เนี่ย อันเนี้ยงามครับ เผาสองเตาครับ มื้อนี้ครับ ได้หลายครับ อันนั้นก็เหลาเห็ดหน่อไม้ส้มครับ พาไปเบิ่ง ยายเราเหลาเห็ดหน่อไม้ส้ม นี่ครับ เราจะเอาหน่อยาวๆ หน่อบินหน่อย เหลาแล้วก็เอาไปคว้าเห็ดหน่อไม้ส้มกรอกใส่ขวดไว้กินนะ อู้ ไปหามาจากภูพุ้นครับ ภูสำเภาพุ้นครับ พุ้น ไปแต่เช้า ได้มาหลายอยู่ครับ สวัสดีนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งเผาหน่อไม้อะ เดี๋ยวอนุญาตเบิ่งไปเลยนะครับเด้อ ว่าผมสิไปปิ้นหน่อไม้ก่อน มันสิไหม้ นี่ครับ เผาแล้วปอกออกมา มันสิเหลืองสิครับ งามๆ ครับ แล้วก็เอาไปเหลาแต่งให้มันงามๆ แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาไปต้มอีกครับ ต้มแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้กิน เป็นปีนะครับ เป็นปี ไฟไม่ค่อยอยากจะลุกเท่าไหร่เลย เออ ตะเกียบคีบบ่ทัน บ่ทันใจ เอามือเลยอะ อย่าไปโดนสังกะสีพอ ว้าย ฮ้อน พวกเสียงกระเจ้าไปหาหน่อไม้มา เพีย เบิ่ง กันพี่น้องเบิ่ง เหลืองงามบ่ เพีย เออ สิไปปอกสินะครับ แล้วไปเหลาเหลาเหลา แล้วก็ตัด เอาอ่อนๆ แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาไปนึ่งอีก นึ่งแล้วก็เอาไปห้อยเก็บไว้ ยามกินก็เอาออกมากินครับ อยู่ได้เป็นปีเลยครับ คันเฮ็ดดีๆ นึ่งดีๆ มันก็บ่เสียครับ คันเฮ็ดบ่ดีเสียหมดถุง นี่ครับ เหลืองจั่งซี้ครับ ใช้ได้ครับ เผาให้มันอบจั่งซี้ครับ บ่ต้องให้มันไหม้ครับ ถ้าไหม้แบบนี้ต้องไปเหลาแต่งอีก เหลืองๆ เสีย ใช้ความอดทนนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะ โอ้ สวัสดีครับ ลีลาวดี โอ้ เจ้าเก่า ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมครับ ไปหาหน่อไม้มาแล้วบ่ครับ อยากได้กินบอกมาเลย ผมจะส่งไปให้ครับ คุณลีลาวดีครับ สวัสดีครับ หน่อไม้หลายแท้ค่ะ ครับ พูนครับ ไปหามาเทิงภูพูนครับ พูน ภูที่แนมเห็นนี่แหละครับ ไปกันแต่เช้าครับ ไปหามาแต่เทิงภูพูนแหละครับ แล้วก็เอามาเผาสิ เอาไว้เฮ็ดใส่ถุงครับ เอาให้มันเหลืองๆ สิครับ แล้วก็ไปเหลาแต่ง แล้วก็ใส่ถุง เอาไปต้มอีกครับ เอาไปนึ่งครับ แล้วก็เอาไปห้อยเก็บไว้กินข้ามปีข้ามเดือนเลยครับ มีพี่ก็ฝากพี่ มีน้องก็ฝากน้องครับ มียายก็ฝากยายครับ โอ้ ฝากได้ทุกคนแหละครับ คันอยากฝากครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มากเลย มากเลยครับ ไปหามา 2 วันแล้วครับ หามา 2 มื้อครับ เบิ่งไปก่อนเลยครับ เอิ้นตามชื่อนี่แหละครับเด้อ ผมกับคุณลีลาวดีครับ เป็น FC กันครับ ผมกับเพิ่นก็ติดตามกันอยู่เรื่อยครับ เบิ่งคลิปลาวอยู่เรื่อยครับ ลาวเฮ็ดคลิปดีครับ คนงามเฮ็ดคลิปดีอีกต่างหากครับ โอ้ ยกนิ้วโป้ให้เลยครับ คลิปลาวมีสาระทั้งนั้นเลยครับ แฮงไลฟ์สดผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่เลยครับ คันผมว่างครับ ขอบคุณเด้อ เดี๋ยวผมไปพลิกหน่อไม้ก่อนเด้อครับเด้อ เอาตะเกียบมันบ่ทัน มันเอามือแล้ว ใส่อันนี้มันบ่ทันเลย มันปิ้นยากนะ เอามือเลย มาเด้อ มาหานำกันเด้อ ภูสำเภาหั่นละ หน่อไม้อะ เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีครับ ผู้ฮ้าย สวัสดีครับ ไปหาหน่อไม้มา 2 มื้อแล้วครับ ได้หน่องามๆ จังซี่แหละครับ ได้หน่อใหญ่บ่ทันเขาครับ เขาขึ้นไปข้างเทิงสุดๆ พู้น เขาได้แต่หน่อใหญ่กัน ได้แต่หน่อส่ำนี้แหละครับ สวัสดีสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ บางทีอาจสิทักทายบ่ครบสู่คนก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ ไม่ค่อยจะตอบคอมเมนต์เลย ต้องขออภัยอยู่ โอ้ ไม่เป็นไรครับ บ่ตอบบ่เป็นหยังครับ ผมได้เห็นคลิปเจ้าซุมื้อครับ ผมก็เป็น FC เจ้าคือเก่าครับ เจ้าบ่ตอบก็บ่เป็นหยัง เพราะผมก็ติดตามเจ้าอยู่คือเก่าครับ ขอบคุณครับ เฮ็ดคลิปม่วน เฮ็ดคลิปดีครับ ผมชอบครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอให้ปังๆ เด้อครับเด้อ
คนเฮ็ดจนขี้คร้านเฮ็ดแล้วติ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมห้าคนนะครับเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับ โอ้ ไฟก็ใกล้สิมอดแล้ว
มันหน่อใหญ่หลาย มันเผานานสุก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ ไปเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ไปเบิ่งมื้ออื่นอีหยังนะ ยายมื้อหยัง โอ้ มื้ออื่นบุญข้าวสาก ไปเบิ่งอีแม่กับอีพ่อเราห่อข้าวต้มห่อขนม ไว้ให้ข้าวสากมื้ออื่น ไปเบิ่ง พี่ ห่อยัง เจ้าห่อยังครับ ลีลาวดีครับ พี่ น้องคุณยายคุณแม่ห่อข้าวสาก ห่อขนมเฮ็ดบุญมื้ออื่น
คือได้คันอันนี้
นี่ครับ เห็นบ่ อีแม่ผมยังสาวอยู่ครับ เห็นบ่ คุณยายผมก็ยังสาวพู้น <laughs> คุณยายเป็นกองเชียร์ นี่น้องสาว ครับ กำลังวิ่งตามหาชั่วโมงอยู่ เลยไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ครับ คือกันครับ ผมก็วิ่งหา เอ้ย ผมไม่ได้วิ่งครับ ผมแล่นครับ <laughs> แล่นหาชั่วโมงคือกันครับ ไปนำกันครับ ไปนำกันเฮา ห่อขนมเด้อ เฮ็ดบุญมื้ออื่นเด้อ
เอาใส่นี่ก่อน
ห่อเอฟเอฟ
เป็นเพราะบารมีเท้าท่านเพียรกล้าเมตตาเกียรติจริงๆ เจตนาก็ได้ก็ได้เจ้าคน มื้อหนึ่งอันแก่นตอนหลังจากครัวผล
คุณแม่ สวัสดีค่ะ เอา หลานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใดล่ะ หลานใด
เอาก็อัน FC ผมมาละเป็นหมู่กันนะครับ เราสวัสดีคุณแม่จ้า คุณแม่เห็นแล้วครับ ขอบคุณครับ
บ่ได้เบิ่ง
สวัสดีทุกท่านนี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่คุณยายคนสวย โอ้ โอ้ กำลังกินข้าวเลย กินง่ายอยู่ง่ายครับ คุณยายผมกินง่ายอยู่ง่าย เอา มัวแต่มานี่ หน่อไม้ผมไหม้ไปแล้วมั้ง <laughs> อ้าว ฝนก็จะมาอีก โอ้
มันแล้วก่อนฝนมา มันบ่มา
เฮ้ย เฮ้ย
ก็สิได้กราบสวัสดีพี่น้องอำลาไปก่อนนะครับ วันนี้ครับ ฟ้าฮ้องแล้วครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณลีลาวดีมากหลายๆ ครับ สิติดตามเป็นหมู่กันนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณดีครับ ฟ้าฮ้องแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วครับ